สวัสดีครับ พบกับความรู้จากเพจ DOODEE นะครับผม ตอนนี้นะครับผมมีเรื่องที่จะมาแนะนำสำคัญมาก เรื่องไมค์เดี๋ยวผมจะให้ดูกันว่าไมค์ที่เราจะใช้ สี่ ตัวที่ผมเอามาให้ดูกันนะครับ ตัวที่หนึ่งนะครับ Boya บี วาย เอ็ม วัน เป็นไมค์สาย ตัวที่สองนะครับ Boya ดับเบิลยู เอ็ม โฟร์ ตัวนี้เป็นไมค์ wireless ตัวที่สามคือ Boya บี วาย เอ็ม เอ็ม วัน นะครับ แล้วก็ บี เอ็ม สองศูนย์สองหนึ่ง นะครับ super cardioid เดี๋ยวเราไปดูความแตกต่างระหว่างการรับเสียงทางด้านหน้าของสี่ไมค์นี้กันเลยครับ สวัสดีครับเพจ DOODEE สอนทำวิดีโอให้ดูดี สวัสดีครับเพจ DOODEE สอนทำวิดีโอให้ดูดีครับ สวัสดีครับเพจ DOODEE สอนทำวิดีโอให้ดูดีครับ สวัสดีครับเพจ DOODEE สอนทำวิดีโอให้ดูดีครับ ครับ แต่ละลักษณะของการใช้งานเนี่ยมันก็จะค่อนข้างแตกต่างกัน ถ้าเป็นไมค์สายเนี่ยมันก็จะดูเสียงเราได้ดีเนี่ยไมค์สายแล้วเราเราใช้หนีบตรงนี้เนาะแต่ว่ามันก็เหมาะกับการถ่ายทำที่เราไม่ได้ย้ายที่ไปไหน ส่วนไมค์ wireless ก็จะเน้นเสียงตัวเราเหมือนกันครับเราสามารถออกไปไหนข้างนอกเนี่ยอยู่คนละที่กับกล้องเนี่ยค่อนข้างจะ สะดวกมันไม่มีสายเกะกะส่วนไมค์แบบ shotgun ก็ เหมาะกับการดูดเสียงระยะข้างหน้า เสียงอย่างอื่นด้วยเสียงสิ่งแวดล้อมต่างๆ ทีเนี้ยไมค์ shotgun เนี่ยผมแบ่งออกเป็นสองอย่างนะครับ เมื่อกี้จะเป็นรุ่น บี วาย เอ็ม เอ็ม วัน กับ บี เอ็ม สองศูนย์สองหนึ่ง นะครับ อันเนี้ยมีข้อแตกต่างกันระหว่างการดูดเสียงทางด้านหลังไมค์ด้วย อ่ะงั้นเราไปดูกันเลยครับว่าแตกต่างกันยังไง
เพจ DOODEE สอนทำวิดีโอให้ดูดี เพจ DOODEE สอนทำวีดีโอให้ดูดี
เป็นไงบ้างครับ ความแตกต่างจากการดูเสียงทางด้านหลังนะฮะก็ถ้าเป็น บี วาย เอ็ม เอ็ม วัน เนี่ยเสียงเนี่ยจะเข้าทางด้านหน้าอย่างเดียว แต่ว่ามันจะมีความกว้างกว่า มันจะมีความกว้าง กว้างหน่อย แต่ว่าเสียงทางด้านหลังเนี่ยก็คือเขาจะตัดเสียงออกไปเลยฮะเสียงจะเข้าแบบน้อยมาก ส่วน บี เอ็ม สองศูนย์สองหนึ่ง นะครับจะเป็น super cardioid ก็คือสามารถจะรับเสียงทางด้านหน้า แต่ว่าจริงๆรับได้ไกลไกลกว่านะแล้วก็จะรับเสียงทางด้านหลังด้วย เหมาะกับคนที่เวลาออกไปถ่ายทำข้างนอกเนี่ยแล้วพูดไปด้วย ต้องการให้ได้ยินเสียงตัวเองไปด้วย อันเนี้ยผมแนะนำว่าเหมาะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคนที่ต้องการจะเลือกไมค์มาใช้ให้เหมาะสมกับการใช้งานต่างๆนะฮะอย่าลืมนะครับ กดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ ใหม่ๆ แบบนี้นะฮะแล้วก็ในช่องทาง YouTube ของเราด้วยนะครับใช่ไหมครับพี่เด่น ใช่ครับ ฮะอยู่ในนี้ครูเด่นก็อยู่นี่แหละครับ โอเคครับ งั้นเราพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ DOODEE